ครับผมและที่เห็นไปทั้งหมดนี้นะครับ คือรถที่จะขึ้นไปอยู่บนบูธ BYD ในมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ แล้ววันนี้ครับอยู่กับผมวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxzaRacing นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก เรเวอร์ ออโตโมทีฟ นะครับให้มาทดลองขับรถรุ่นใหม่ทั้งหมด หก รุ่นนะครับของ BYD นะครับรวมถึงพรีวิวรถในบางรุ่นด้วยนะครับและอย่ารอช้าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีรถรุ่นอะไรบ้าง และเราได้ขับรุ่นอะไรบ้างนะครับ ไปกันครับ ครับและนี่คืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นคือฉิน Plus ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นรุ่นที่เราได้พรีวิวกันนะครับ คือ หนึ่งใน หก คันที่เราไปทดลองขับกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับว่า มีอะไรบ้างนะครับสำหรับ BYD ฉิน Plus ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นรถซีดาน สี่ ประตูแบบ ห้า ที่นั่งครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบ พี เอช อี วี การออกแบบได้รับอิทธิพลมาจากตัวฮั่นนะครับ กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่า Dragon Mouth ไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี นะครับ ทางผู้ออกแบบเขาบอกว่าเหมือนตามังกรครับ ขณะที่ไฟท้ายออกแบบเต็มพื้นที่กว้างตลอดท้ายรถนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเล็บมังกร เรียกว่ามาแบบจีนเลยทีเดียว ห้องโดยสารนะครับ โดดเด่นแน่นอนของ BYD เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องสี two-tone นะเบาะคู่หน้าเป็นแบบทรง bucket seat นะครับ ในขณะที่แถวหลังอ่ะก็ยังเป็นทรงสปอร์ต ไม่ต่างกับด้านหน้านะครับ สำหรับมิติตัวถังครับ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหกห้า คูณ หนึ่งจุดแปดสามเจ็ด นะครับ แล้วก็ ระยะฐานล้อนี่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด มิลลิเมตร อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ขุมพลัง ดี เอ็ม ไอ Super Hybrid ครับ เป็นเครื่องยนต์ฮัตชินสันแบบสี่สูบแถวเรียบนะครับ Double Overhead Camshaft ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ให้กำลัง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าครับ ในขณะที่แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็คือ สิบแป จุดสาม สอง กิโลวัตต์อาวครับ มอเตอร์ไฟฟ้าสามารถขับเคลื่อนให้รถวิ่งไปได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ตามสเปคนะครับ ในส่วนอัตราเร่งนะครับ ในสเปคเคลมไว้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินาทีครับ ความเร็วปลายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ขับด้วยความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าเป็น station ที่ ถูกจัดวางไว้ครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สามจุดแปด ลิตร ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ลองคำนวณดูแล้วกันว่ามันจะอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ฮั่น อี วี ครับ เป็น sport saloon แบบ ห้า ที่นั่งครับ มาพร้อม Dual Motor หรือมอเตอร์ สอง ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ให้ความจุ ที่ แปดสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยให้กำลังที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ หรือเทียบเป็นแรงม้าที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านั่นเองครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยให้กำลังถึง สองร้อย กิโลวัตต์ แล้วก็ถ้าเทียบเป็นแรงม้าแล้วอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้าครับ กำลังรวมทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ หรือ ห้าร้อยเก้า แรงม้าครับ แรงบิดมหาศาลเลยตัวนี้ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ถัง อี วี ครับ เป็น Luxury เอส ยู วี ครับ รถอเนกประสงค์สมรรถนะสูงทีเดียวครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ สอง ตัวครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ มอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย สองร้อย กิโลวัตต์ครับ เทียบเท่ากับ มอเตอร์ที่ใช้ในฮั่นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูรถที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ BYD ที่คนพูดถึงมากที่สุดนะครับ ว่าจะเข้ามาขายหรือเปล่านั่นคือ BYD Dolphin ครับ อย่ารอช้าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาแล้วก็รูปร่างแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ เขาเป็นยังไงครับ ไปดูครับ รถรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาจาก e Platform สามจุดศูนย์ นะครับ ไม่ต่างจาก บี อี วี รุ่นใหญ่อย่าง Atto สาม นะครับ แต่ว่าตัวถังมีขนาดกระทัดรัดกว่านะครับ เราพูดง่ายๆคือตอบโจทย์คนใช้งานในเมืองมากกว่านะครับ ด้วยระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรเนี่ย มันก็คือไม่ต่างจากคู่แข่งในตลาดมากนะครับสำหรับ Dolphin นะครับ ตัวถังเนี่ยออกแบบในสไตล์แฮชแบ็กนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโลมาครับ ตามชื่อรุ่นเลยครับ โคมไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ครับ เส้นสายบนตัวถังเนี่ยทำให้รู้สึกถึงความเป็นเกลียวคลื่นเป็นทะเลที่โลมาเขาแหวกว่ายอยู่นะครับ ขยับมาที่ห้องโดยสารครับ แน่นอนว่า BYD ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมก็ยังเป็นแบบ Two Tone ครับ เช่นเดียวกับภายนอก ดีไซน์ดูค่อนข้างล้ำสมัยทีเดียวครับ เบาะนั่งอย่างที่บอกครับ เขานิยมใช้เป็นแบบ Bucket Seat ในเกือบทุกรุ่นนะครับสำหรับ BYD นะครับ พวงมาลัย multifunction แบบ สาม ก้านครับ มือจับประตูออกแบบคล้ายครีบฉลาม อันนี้เป็นจุดเด่นทีเดียวใครเปิดมาก็ต้องเจอครับ ส่วนจอครับเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นหลักเลยอยู่หน้าแผงคอนโซลครับ ที่รวบรวมอ่า infotainment ทั้งหลาย แล้วก็การปรับตั้งทั้งหลายนะครับ มีขนาดที่ สิบสองจุดแปด นิ้วครับ รวมถึงหลังคาแบบ panoramic roof นะครับ ที่จัดมาให้นะครับ แต่ว่าเป็นหลังคากระจกนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบซันรูฟที่ขยับได้นะครับ สำหรับระบบขับเคลื่อนของ Dolphin นะครับ เป็นแบบขับเคลื่อนล้อหน้าครับ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือคิดเป็นแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์นะครับ ผ่านการชาร์จแบบ เอ ซี เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ส่วนการชาร์จแบบ ดี ซี หกสิบ กิโลวัตต์เนี่ยเป็นแบบ fast charge นะครับ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาที แบตเตอรี่วิ่งเต็มไปได้ไกลถึง สี่ร้อยห้า กิโลเมตรครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงก็ได้อยู่ที่การขับของแต่ละคนครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วินาทีนะครับ ความเร็วปลายอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับ BYD Dolphin คันนี้นะครับ ส้มพัด ดี เอ็ม ไอ ครับ เป็น เอส ยู วี แบบ Plug-in Hybrid นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ มาพร้อมมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ ด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลวัตต์ เทียบเท่าแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ให้กำลังคิดเป็นแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แล้วก็ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบแปดจุดสามสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ ครับผมและนี่เป็นอีกหนึ่งคันและเป็นคันสุดท้ายที่เราจะได้ preview ในวันนี้นะครับ ก็คือ Seal นะครับหนึ่งใน หก คันของ BYD ที่เราได้ทดลองขับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับว่ารถคันนี้มีความพิเศษยังไงครับ ไปชมครับ Seal อี วี นะครับ มาพร้อมกับ สี่ รุ่นย่อยครับ ตามที่แจ้งไว้ในสเปคนะครับ เป็นรถที่ถูกขนานนามว่าจะมาเป็นคู่แข่งกับ Tesla นั่นเองครับ ตัว Seal นะครับ เป็นรถที่มีหลังคาโค้งมนสไตล์คูเป้นะครับ ไฟหน้าทรงเรียวรับกับช่องดักลมแนวล้ำสมัยครับ แต่จริงๆแล้วแทบไม่ได้ใช้นะครับ เพราะช่องนี้มันทึบนะครับ มันไม่ได้ดึงลมเข้าไปเป่าอะไร ภาพรวมดูแล้วเส้นสายลื่นไหลดีครับ ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงตัวถังด้านข้าง ต่อไปถึงไฟท้าย เรียกว่าเป็นดีไซน์ของรถยุคใหม่จะมีไฟท้ายที่ลากยาวจากซ้ายไปขวาครับ เต็มพื้นที่นะครับ รวมถึง diffuser ที่ให้มาแบบรอบคันนะครับสำหรับมิติตัวถังนะครับ มาพร้อมขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตรคูณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรครับ พร้อมระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ใช้แพลตฟอร์ม e Platform สามจุดศูนย์ นะครับสำหรับโมเดลนี้นะครับ เราก็ต้องมาลุ้นดูว่าเขาจะเอารุ่นไหนเข้ามาขายครับสำหรับ BYD Seal นะครับ ขยับมาที่ห้องโดยสารนะครับ มีความไฮเทคค่อนข้างสูงครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเขาถูกวางไว้ให้เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Tesla นะครับ ด้วยดีไซน์ที่เน้นการใช้งานแบบครบครันนะครับ อุปกรณ์เต็มคันรถนะครับ พวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชัน สาม ก้านทรง D-shape นะครับ พร้อมกับแสดงผลต่างๆนะครับ สะท้อนขึ้นบนกระจกนะครับ หรือว่าเรียกว่า Head Up Display นั่นเองครับ แสดงข้อมูลที่จำเป็นที่คนขับไม่ต้องละสายตาเข้าไปดูในจอนะครับ เชื่อมต่อ Infotainment สั่งการต่างๆ ผ่านหน้าจอขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ตรงกลางคอนโซลนะครับ ครับและที่จบไปทั้งหมดนี้นะครับ คือรถที่เราได้สัมผัสและทดลองขับรวมถึงพรีวิวนะครับของ BYD ทั้งหมด หก รุ่นนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเชิญสัมผัสตัวจริงได้ที่งาน Motor Show ปีนี้นะครับ รถทั้งหมดนี้จะขึ้นไปอยู่บนบูธ BYD นะครับ และสุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BoxzaRacing รวมถึง Facebook และเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรแบบไหน เราจะทดสอบกันแบบไหนนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมวิษณุพรดวงแก้วและทีมงาน BoxzaRacing ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ